ต่อไปจะเป็นการเตรียมการก่อน ล้างจมูกนะครับ อันแรกก็คือ โซเดียมคลอไรด์หรือน้ำมันสไลด์น้ำเกลือดีๆนี่เองนะครับที่ใช้ในการล้าง อันนี้เป็นแก้วเราเทไปที่ ปริมาตรประมาณ250มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ syringe นะครับ syringe ขนาด50 ซีซีนะครับ แล้วก็เกลือที่ใช้ในการล้างนะครับเป็นเกลือซอง ใช้แบบซองผสมน้ำเกลือ ผสมน้ำใช้กับเกลือผสมน้ำหรือว่าจะใช้น้ำเกลือก็ได้แล้วแต่นะครับและอันนี้ก็เป็นหัวจุก ยางที่เอาไว้ เสียบเข้ากับตัว syringe ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวเราก็จะโชว์อีกทีหนึ่งนะครับขั้นตอนในการเตรียมก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเราใช้น้ำมันสไลด์หรือน้ำเกลือที่มีสำเร็จรูปอยู่แล้วเทมาเลยครับที่ความจุ250 ซีซีแต่ถ้าเราไม่มีตรงนี้ให้เราใช้เกลือในซองนี้ผสมกับน้ำต้มสุกนะครับ แล้วก็1ซองต่อน้ำ250 ซีซี แล้วก็คนนะครับโอเคนะครับ